ช่วงโอกาสนี้พาท่านพบสัมผัสประวัติการแสดงของพระเอกหนุ่ม ประจำทีมงานวรต้อสาวสองสิมานครครับ ฝากด้วยช่วยเมตตาครับ จากพระเอกปิยราช
ทดสอบ ทดสอบ
มอบความสวยงามได้ศิลปะการไร่รำในขณะนี้ ศิลปะจงใจในแนวศิลป์ เมื่อศิลปินอุตสาหะ ประชาชนหญิงชายก็กราบไหว้คารวะ หากท่านชอบศิลปะโปรดช่วยกันอนุรักษ์
กินรอหนาลิเกดีเนาะ
ศิลปินครับ ดาวตลก พอกระดาวตลกคู่ใจครับน้องเนส สิมานคร
วันนี้คนหลายได้เนาะ
จากบทบาทการแสดงของพระเอกปิยราชเวีย
ออกมาทำไมไม่รำกับเขาเนี่ย
โอ้ยมึงลำคนเดียวก็เป็นชั่วโมงแหละ จะให้กูลำอะไรนักหนา
หล
สวัสด
วงตา อบีรม
ครั
ผม
บ
เอา อะไรเนี่ยลำก็ไม่ลำจะมาแย่งร้องทำไมเนี่ย
ก็ทักแล้วเห็นระนาดมาเท้าให้กูกูก็ร้องท่านเร็ว
ไม่ใช่ออกก่อนต้องร้องก่อนสิ
ออกก่อนนี่
ออกก่อน
ต้องร้องก่อน
ออกก่อนต้องร้องก่อน
แล้วให้กูออกทำไมก็ไม่รู้
หลวง ตา อบรม ผม อิสเรศอาศัย นิเวศวัดวาง
เป็นระเบียบดีเนาะ
เฝ้า ฝึก ตำรับ พร้อมกับตำรา ฝึกตนค้นหา ไม่ห่างหาย แม่ผม อังกาบให้ทราบทั่วกัน ผมรักแม่นั้น ยิ่งนัก เชิดชู บูชา ศรัทธานำชักรักแม่ยิ่งนัก ไม่นาน เคล้าคุก สุขีชีวิตมีคุณค่า รักแม่ยิ่งกว่า ใครใคร
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี อิสราเอลครับผู้มีความรัก ต่อผู้มีพระคุณนะครับ
โอ้ย มึงจะให้กูลองตอนไหนนี่น่ะ ฮะ สั่นๆก็พอ เอาเร็วๆ แม่งสั่นกระสั่นโพดกูไม่ลองแม่งมาดอกทั้งนั้น
เอา
จากอะไรกูบอกว่ากูจะเท่าแบบหวานๆพระเอกพระเอกก็ไม่ได้
อ่ะลองสักหน่อย
มันก็ให้กูลองจนได้เนาะ
ลองสักหน่อยเดี๋ยวแม่ไม่รู้ว่าเป็นลิเก
อ่ะ สวัสดี ครับ
โอ้โหกรีดกราดเกี่ยวกลาว FC เยอะเลย
ปาดกูไม่ลองที่แมงดอกทั้งนั้น อะไร
แสนงอนซะด้วย
โอ้กูงอนดีแท้ๆเลยนะ
เอาใจยากก็ได้
ไม่ลองแล้วทั้งนั้น
จะร้องไม่ร้องเนี่ย
ไม่ลองแล้ว
ไม่อยากให้แม่ฟังเมื่อไหร่ว่าอยู่ในแผ่นไหน
โอ้ยถ้าอยากรู้ก็ไปหาซื้อซีดีมาฟังเอาเถอะ
โปรโมทหน่อยแผ่นไหน
ฮะ
โปรโมทให้แม่ฟังหน่อยแผ่นไหน
ไม่มีแผ่นไหนแล้วทางนั้น แต่บ้านนี้เขาดูลิเกมีระยาดเนาะ
ทำไม
รางวัลไม่มากวนใจกูเลยอะ
เอานะถ้าเล่นถูกใจแม่เขาเดี๋ยวแม่ก็มาให้เอง
โอ้ย จะนั่งลุ้นนะ
เล่นดีมีรางวัล ถ้าเล่นดีเดี๋ยวมีรางวัล
จักกะตอนไหนจะได้ทางนั้น
ผมเองครับมีชื่อว่าอิตาเรตั้งแต่เล็กจนโตแม่อังกาบส่งผมมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน
เดี๋ยวแม่
ครับผม
แม่
ก็รับความขอบคุณครับรางวัลน้ำใจการต้อนรับกับพระเอกน้องปิยราชครับ
แม่ แม่
ขอบคุณครับ
แกมองไม่เห็นฉันเนี่ย ป้าตัวฉันก็ไม่ใช่น้อยๆนะแกมองไม่เห็นได้ยังไง ป้าโท มีแค่คนเดียวด้วยเนาะ
แม่ส่งมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน ชีวิตของอิสเรศ รักเพียงคนเดียวรักที่สุดก็คือแม่รองลงมาก็คือยมนาแฟนของฉันเองเพื่อนแล้วเพื่อนชื่ออะไร
ใคร เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มลิเกเริ่มจะไม่ดีแล้วที่นี่ โอ้ยฉันก็อยากลงไปยุแก่ลุกมาให้ได้ไหมขอบคุณครับ โอ้ยลงไปไม่ได้จริงๆถ้าลงไปปุ๊บค่าตัวฉันไม่เหลือเลยเด้ นิดนึงก็ไม่ได้เลยนี่ สักนิดนะได้เฮ้ยได้เฮ้ย โอ้ยขอบคุณเด้อ มันมาเด้อแม่เด้อ หิ้วอะไรแกก็ไปหากินถั่วจะมาหิ้วหิ้วทำไมล่ะ อ๋อดีใจด้วยขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ กยาชะเซตะเหอก็เดินคานมาก็ได้ ป้านไหนเขาบอกว่าในวัดห้ามกินเหล้าคือมีเอหงอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อมีตะกองนี่ แห่กินก็ไม่เผื่อแผ่ลิเกก็ยังงี้
ขอบคุณครับผม ถ้ารู้ว่ารางวัลดีขนาดนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีอีกไหมนี่จะได้ไม่ต้องรบกวนลิเก
มีให้รบกวนอะดีแล้ว
เอาเนี่ย
ชื่อของอิสเรศ มีแฟนชื่อว่ายมนาแล้วส่วนเพื่อนเนี่ยชื่ออะไรบอกเขาให้รู้หน่อย
ชื่อเต่า
ชื่อเต่า
จ้ะ
เราทั้งสองคนเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่เล็กจนโต
แม่นเอง
จะถามก็ถามหน่อยเถอะ
ถามอะไรแก
อายุเท่ากันใช่ไหม
ในเรื่องอายุเท่ากันเราเป็นหมู่กันเป็นเก๋อกันน่ะ
เป็นเพื่อนกันหน้าแพ้ครีมใช่ไหมเนี่ย
ไอเด็กเฮีย กูว่าจะไม่เล่นละ
หยอกเพื่อนนิดหน่อย
นะอะไรวันนี้มึงจะไปไหนนี่คือแต่งตัวหล่อแถววะ
ครบ20 ปีแล้ว ที่ฉันเนี่ยมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนนึกเป็นห่วงแม่คิดถึงแม่ปกติแม่ต้องมาเยี่ยมมาเยือนบ่อยๆแต่พักหลังนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าแม่เลย
โอ้ยแกจะมาได้ยังไงก็แกแก่แล้ว
ฉันคิดถึงแม่ฉันล่ำลาหลวงตาเรียบร้อยแล้วว่าจะกลับไปหาแม่
ไปหาแม่
จะไปหาแม่แกไปหรือเปล่า
อ้าวมึงไม่อยู่กูจะอยู่ทำไมเล่าที่นี่
เอาทีนี้แล้วกันเพื่อน ล่ำลาหลวงตาเสร็จแล้วยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ฉันยังไม่ได้ล่ำลาก็คือยมนาคนรักฉันเอาทีนี้แล้วกันเพื่อน
ใครอีก ห่วงแฟน
จะรีบไปหายมนาแกน่ะก็รีบหาแฟนได้แล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวกูก็ไปหาก็มึงนี่แหละแฟนนั่นน่ะไม่ต้องห่วงหรอก